แค่อ่านข่าวฟรีบนมือถือเนี่ยก็สามารถทำเงินฟรีเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับใครที่อยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้าในส่วนของ True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet จากการอ่านข่าวนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะทำการอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินให้ว่าการถอนเงินเนี่ยมันยังจ่ายปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับใครสนใจก็ค่อยลองไปดาวน์โหลดทำเงินกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปอ่านข่าวกันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยผมจะมีทั้งชื่อมีทั้งรูปขึ้นไว้ให้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้ในคลิปนี้นะครับผมมีชื่อว่า GO Daily อ่านเพื่อหารายได้นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมไม่ได้อัปเดตในเรื่องของการจ่ายเงินของแอปเลยนะครับว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตการถอนเงินให้ในคลิปนี้เลยว่าการถอนเงินเนี่ยทางแอปยังจ่ายหรือเปล่าแล้วก็ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์วิธีการสมัครนะครับจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังมีแอปนี้อยู่ก็ยังเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยมีแอปนี้ก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อด้านบนได้เลยนะครับในส่วนของเมนูตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามเมนูเขาได้นำในส่วนของเมนูการดูคลิปวิดีโอเนี่ยออกไปแล้วนะครับจะทำเงินได้จากการอ่านข่าวแล้วก็การดาวน์โหลดเกมทำภารกิจต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับเบื้องต้นนะครับว่าเราเนี่ยจะทำเงินได้อย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูที่หนึ่งด้านล่างซ้ายมือนะครับกดเข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็กดตรงด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นการแนะนำนะครับผมตรงนี้จะมีการแนะนำเนาะการบันเทิงสังคมกีฬานะครับเราสามารถเลือกหัวข้อได้ว่าเราจะดูข่าวเกี่ยวกับอะไรการบันเทิงสังคมต่างๆนะครับหรือว่ากีฬานะครับก็จะมีขึ้นมาให้เราดูตามนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการเลื่อนหาข่าวที่เราต้องการเข้าไปดูนะอย่างเช่นอันนี้นะครับแข้งของเวสต์แฮมกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมรีบคืนฟอร์มเก่งหลังโดนอาร์เซนอลบุกถล่มยับนะฮะอันนี้ข่าวเมื่อสามเดือนที่แล้วเนาะแล้วก็กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีเนื้อหาข่าวแบบนี้นะครับเราก็สามารถอ่านเนื้อหาข่าวตรงนี้เพิ่มได้นะครับจากผู้เขียนนะครับแล้วก็ในส่วนของคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยให้เราดูที่ด้านล่างขวามือตรงนี้ให้เราทำการเลื่อนอ่านข่าวนะครับมันจะมีขีดสีส้มรอบวงกลมนะครับถ้ามันเต็มวงกลมแล้วเนี่ยให้เรากดรับตรงกล่องของขวัญนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยบวกสี่สิบสี่นะครับผมบวกสี่สี่หนึ่งนะครับก็คือสี่ ร้อยสี่สิบสี่ คะแนน แล้วก็กดกากบาทปิดไป มันก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้ เรากดย้อนกลับแล้วก็กดเข้าไปอ่านข่าวใหม่นะครับ อันนี้คือการดูข่าวรับคะแนนเนาะประมาณนี้นะครับ การเล่นไม่ได้ยากนะครับผมแล้วก็ทำการดูข่าวไปเรื่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับผมจากการดูข่าวตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยจนกว่าขีดสีส้มเนี่ยมันจะเต็มแล้วก็เปลี่ยนเป็นในส่วนของกล่องของขวัญในการรับคะแนนนะครับ อันนี้คือเมนูที่หนึ่งในการดูข่าวอ่านข่าวนะ ต่อมาเมนูที่สองนะครับ เมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคะแนนของเราด้านบนตรงนี้นะครับว่าเรามีกี่คะแนน แล้วก็เป็นเงินกี่บาทนะครับผมแล้วก็กดตรงลูกศรตรงนี้เข้าไปในส่วนของการถอนเงินเข้า True Money Wallet เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนอย่างไร แล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันยังจ่ายปกติหรือเปล่านะครับต่อมานะครับผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Invite นะครับในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับรายได้รวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาทเนาะกดตรงลูกศรนะครับในการเข้าไปเชิญเพื่อนนะกดเข้าไปตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเชิญเพื่อนรับรางวัลมากขึ้นแล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Messenger Facebook หรือว่าเราอยากจะได้รับเป็นลิงก์ไปแชร์เลยเนี่ยก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือการแนะนำแบ่งปันเชิญเพื่อนต่อได้นะครับผมต่อมานะครับตรงนี้จะมีการดูนะครับในส่วนของหัวข้อนะครับศูนย์ภารกิจ และก็เป็นภารกิจเหรียญนะมีรางวัลจากการเช็คอินล็อกอินนะครับเราสามารถกดเช็คอินในการรับรางวัลคะแนนเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับเริ่มจากหัวข้อศูนย์ภารกิจก่อนเลยนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นศูนย์ภารกิจนะครับภารกิจรายวันนะครับมีการอ่านข่าวดูข่าวตรงนี้นะครับตามหัวข้อแล้วเราก็กดรับคะแนนเพิ่มได้นะครับแต่ละหัวข้อตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือการรับคะแนนจากการทำภารกิจนะครับแชร์ไปยังไลน์นะครับเราจะได้รับคะแนน สามพัน ถึง แปดพัน คะแนน แล้วก็แชร์ได้เลย รางวัลเพิ่มเติมหาเงินนะครับนี่ครับตรงนี้รับคะแนนเพิ่ม ห้า ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ทำได้ตอบแบบสอบถามพร้อมรับรางวัลเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลใหญ่วงล้อจับรางวัลอ่านะครับเราก็สามารถทำได้นะสำหรับตรงนี้นะครับติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับผมเขามีการแจกรางวัลด้วยนะก็ลองเข้าไปทำดูได้นะครับต่อมานะครับในส่วนของหัวข้อภารกิจเหรียญตรงนี้นะครับสำหรับภารกิจเหรียญเนี่ยเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปเกมทำภารกิจนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับเหมือนกับแอป TapCoin เลยจะมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดในการทำภารกิจนะครับก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับผมให้เราดูตัวภารกิจก่อนว่ามันมีภารกิจอะไรให้เราทำในการดาวน์โหลดแล้วนะครับแล้วก็กดดูได้นะอย่างเช่นรับสูงสุดตรงนี้นะครับผมเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะเกมนี้แล้วก็กดเข้ามาดูว่าอันนี้เนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะครับกรอกแบบสำรวจแล้วก็คลิกรับข้อเสนอนะครับอันนี้คือตัวภารกิจแล้วก็ทำตามภารกิจได้ส่วน เก้าสิบเก้า นะครับ สี่ สี่ เอ็ม เนี่ย สี่ เอ็ม เนี่ยก็คือเขาจะมีการทำภารกิจก็คือตรงนี้เข้าร่วมเกมลงทะเบียนสำเร็จฝากครั้งแรกสำเร็จนะครับวันถัดไปเข้าสู่ระบบและฝากเงินอันนี้เนี่ยผมจะไม่แนะนำให้เราเติมเงินหรือว่าทำภารกิจจากการเสียเงินนะครับอันนี้มันไม่คุ้มนะสมมติว่าเราไปเติมเงินแล้วเนี่ยเงินไม่เข้าเติมเงินเข้าแต่ภารกิจไม่สำเร็จอันนี้เราจะเสียดายเงินที่เราเติมไปนะครับแนะนำให้เราเลือกแอปที่มันเล่นฟรีทำภารกิจฟรีนะครับผม ดูโฆษณา ห้า ครั้ง สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้งในการทำภารกิจเนาะก็ทำตามภารกิจนี้ได้เลย มันก็จะมีแอปเกมต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกดาวน์โหลดตามนี้นะครับแล้วก็สามารถเลือกดาวน์โหลดจากภารกิจของเราได้นะครับผมประมาณนี้นะต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูที่สามนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของขวัญแบบสอบถาม อินไว้วงล้อเกมเพิ่มภารกิจแล้วก็โค้ดอั่งเปาอันนี้ยังไม่มีโค้ดแจกนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีโค้ดแจกแล้วเนาะสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับการถอนเงินนะครับกดไปที่สามเหลี่ยมตรงหลังยอดเงินของเรานะกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของการถอนนะก็รอดูตามรายการได้เลยในการถอนเงินนะครับเราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนหรือว่าไปทำภารกิจก่อนการถอนเงินนะครับเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการถอนเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนนะครับถ้าเราเป็นคนที่สมัครครั้งแรกนะครับมันจะมีการถอนเงินแบบโบนัสรางวัลพิเศษเนาะอยู่ที่หนึ่งบาทสิบบาทห้าสิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับมันก็จะถอนได้ในระยะเวลาสามวันนะครับตรงนี้เนี่ยผมเลือกจำนวนนะครับนี่ครับสองร้อย ห้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน ตรงนี้เนี่ยไม่มีเงื่อนไขใดๆมียอดเงินมีคะแนนครบก็กดแลกเงินเข้า Wallet ได้เลยถอนได้ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะกี่ครั้งก็สามารถถอนได้นะครับกดเลือก True Money Wallet กดถอนเงินแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ได้เลยนะการแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับการแลกรับรางวัลจะมาถึงภายในศูนย์วันทำการหรือภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันนะครับประมาณนี้นะครับไม่เกิน สิบ นาทีเงินน่าจะเข้านะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นบันทึกนะครับหรือว่าประวัติการถอนเงินของเราล่าสุดนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับเวลาที่ผมทำการถอนไปนะครับจำนวนนะครับตามนี้เลยนะครับเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีตรงนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบจำนวน สองร้อย บาทตรงนี้นะครับอันนี้คือยอดล่าสุดที่ถอนไปเนาะก่อนหน้านี้ที่ผมถอนไปเนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะทุกคนเดือน สิบสอง นะครับผมก็คือสิ้นเดือนนะครับหรือสิ้นปีเลยนะครับสิ้นปีสองปียี่สิบสามนะครับก็ผ่านมาปีกว่าแล้วนะครับผมไม่ได้อัปเดตให้เพราะว่าก็เก็บยอดสะสมยังไม่ครบเนาะก็ทำมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดแล้วกันว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเรารอดูเงินเข้านะโอเคนะครับผมในส่วนของยอดเงินที่เราถอนไปนะครับผมก็ได้รับเข้าในส่วนของ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้ก็ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับตามการแจ้งเตือนตรงนี้เลยนะครับแอป Go Daily นะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับผมใช้เวลาในการถอนเนี่ยประมาณ ห้า นาทีนะทุกคนใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ไม่อยากเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมแอปนี้ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับแค่อ่านข่าวฟรีบนมือถือเนี่ยก็สามารถทำเงินฟรีเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับใครที่อยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้าในส่วนของ True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet นะครับ